สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพีเอสกนกระดาวิชากุลค่ะ ตอนนี้ก็เป็นพิธีกรทางช่อง S Channel ค่ะ
ครับมิกกี้ณัฐพงษ์ชอบชื่นนะครับพิธีกรทาง True Vision ครับ
ค่ะ ก็เราสองคนก็เพิ่งแต่งงานกันไปหมาดๆเนาะเพิ่งจะเริ่มสร้างครอบครัวค่ะ
ครับ
ก็เลยมีคำมั่นสัญญาซึ่งกันและกัน
อืม
ก่อนหน้านี้พี่มิกกี้เขาจะเป็นคนที่สูบบุหรี่ ซึ่งเพียรไม่ชอบคนที่สูบบุหรี่ด้วยนะคะ คือหนึ่งเลยก็คือเรื่องของกลิ่น เรื่องของบุคลิกภาพด้วยรวมถึงผลต่างๆของบุหรี่ที่มีผลต่อสุขภาพร่างกาย พี่มิกกี้เขาก็เลยเลิกให้ก่อนที่จะแต่งงานค่ะ
ครับเออก็ ใจจริงเนี่ยก็กะที่จะเลิกสูบบุหรี่เนี่ยเพื่อสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับรวมไปถึงคนรอบข้างเรานะฮะไม่ใช่แค่ครอบครัวเราเวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยเวลาเราสูบบุหรี่เนี่ยนะฮะคนรอบข้างตัวเราก็จะได้รับสารพิษไปกับเราด้วยนะครับซึ่งในครั้งนี้ก็ตั้งใจว่าจะเลิกสูบบุหรี่ให้ได้นะครับหลังจากที่สูบมาแล้วถึง16ปีด้วยกัน
โอ้โห ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
16ไม่บอกได้ไหม
<laughs> แสดงว่าสูบตั้งแต่เป็นนักเรียนนะเนี่ยแอบอาจารย์สูบเหรอคะ
<laughs> เออสูบ ไม่ครับก็สูบธรรมดาสูบกับอาจารย์มั้งจะบ้าเหรอเออก็ตั้งใจที่จะเลิกสูบบุหรี่ในครั้งนี้ให้ได้หลังจากที่สูบแล้ว16ปี
<laughs> ค่ะ แล้วสูบหนักไหมคะก่อนหน้านี้
ไม่หนักครับเบามวนนิดเดียวเอง
ค่ะ ค่ะ วันละกี่ซองคะ
วันละประมาณ ไม่เคยนับอะครับแต่ก็
สองซอง
ไม่ถึง
เออ
เออก็ถือว่าเป็นในปริมาณที่ไม่มากแต่ก็สามารถที่จะทำลายสุขภาพเราเองและคนรอบข้างของเราได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่พี่ว่าก็มากอยู่ค่ะ เพราะว่า <laughs> ก่อนหน้านี้ที่จะเลิกนะ เขาจะชอบสูบแบบมวนต่อมวนเลย ตื่นมาก็สูบบุหรี่ ทานข้าวเสร็จก็สูบบุหรี่ ก่อนทานข้าวก็สูบบุหรี่ ก่อนนอนก็สูบบุหรี่
อืม
ก็เลยให้เลิก
ครับแต่ครั้งนี้ตั้งใจที่จะเลิกไงเออนะครับนอกจากจะเพื่อคนในครอบครัวแล้วนะครับเพื่อสุขภาพของเราเองแล้วนะครับก็ยังเป็นกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับที่จะถวายต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราด้วยนะครับ
ค่ะ ก็ดี ใช่ค่ะ ส่วนตัวเพชรเองนะคะ ก็จะเลิกนิสัยแบบผู้หญิงที่ส่วนใหญ่ผู้หญิงส่วนมากจะฟุ่มเฟือยเนาะ
ครับ
อย่างตัวเพชรเองนะคะ ก่อนที่จะแต่งงานอะไรเงี้ยก็จะชอบแต่งตัวชอบ ซื้อกระเป๋ารองเท้าหรือเสื้อผ้าแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เพชรตั้งใจว่าจะลดลง
ผมจำได้แล้วนะครับผมจำคำนี้นะครับ
ค่ะ เพราะว่าแต่ก็คือไม่ได้หมายความว่าเราจะเลิกใช้กระเป๋าใช้รองเท้าใช้อะไรแต่หมายถึงว่าเราจะเลือกที่จำเป็น
ครับ
เฉพาะที่จำเป็นเท่านั้น แล้วก็ไม่ต้องตามเทรนด์แฟชั่นทุกแบบทุก
อืม
season ว่าตอนนี้เขาออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เพราะว่าเราสองคนก็ต้องเริ่มสร้างครอบครัวแล้ว
อืม
แล้วก็นอกจากจะเพื่อตัวเพชรเองแล้วเนาะเพื่อครอบครัวเนาะก็จะได้เป็นการประหยัดแล้วก็ที่สำคัญเป็นตัวอย่างแก่เยาวชนด้วยอย่างสมมุติว่าทุกวันนี้
ครับ ครับ
social network มันกว้างมาก
อืม
สมมุติว่าเราถ่ายรูปลง Instagram Twitter Facebook ถือกระเป๋าอย่างนู้นอย่างนี้ เด็กวัยรุ่นปัจจุบันเห็นก็อยากได้อะไรเงี้ยทั้งที่เขาอาจจะยังไม่ได้ทำงานหาเงินด้วยตัวเองอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอย่างหนึ่งที่
อืม
ที่ดีแล้วก็เพื่อเป็นพระราชกุศลด้วยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา
ครับผมเปลี่ยนมาเป็นถือกระเป๋าผักตบชวา
ถุงผ้าลดโลกร้อน
เออถือกระเป๋าย่าลิเภา
ค่ะ
เออนะฮะใส่ผ้าไทยแทนที่จะไปใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนม
ค่ะ
นะฮะเออ
ค่ะก็ต้องเลือกตามสถานการณ์แล้วก็กาลเทศะด้วยนะคะซึ่งโครงการนะคะเลิกเพื่อพ่อนะคะสามารถเข้าร่วมโครงการได้ง่ายมากเพียงแค่โทรไปที่เบอร์1644 แล้วก็โทรฟรีด้วยนะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายเป็นการเข้าร่วมโครงการกับสวพ
ครับ ครับ 91
ค่ะสวพ91 ค่ะ
อืม ครับผม
สามารถโทรไปร่วมได้เลยนะคะแล้วก็เราสองคนก็จะเป็น
ส่วนหนึ่งนะฮะอืม
ส่วนหนึ่งเนาะที่จะตั้งปณิธานที่จะเลิกเพื่อพ่อแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ด้วยค่ะ
ใช่แล้ว